สวัสดีครับผมวันนี้แอดมินจะนำเสนอบทสัมภาษณ์ชัชชุอรโมกศรีก่อนเกมพบตุรกีนะฮะแล้วก็ความคิดเห็นของชาวตุรกีที่แอดมินได้ไปสอบถามเพื่อนๆชาวตุรกีมานะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยนะฮะ ในบทสัมภาษณ์ของชัชชุอรเนี่ยเขาบอกว่าหนูฝันมาตั้งแต่ตอนหลับมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะชนะตุรกี มันก็เลยทำให้เวลาเราซ้อมเนี่ยเราจะตั้งใจเป็นพิเศษ แต่ว่าเราจะไม่ตื่นเต้นจนเกินไป เราต้องควบคุมให้อยู่ในระดับที่พอดี และทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดค่ะ มันเป็นแมตช์น็อกเอาท์แข่งแพ้แล้วกลับบ้านต้องเต็มที่ทำให้สุดความสามารถค่ะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับผม ในส่วนของความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยที่แอดมินได้ไปสอบถามเพื่อนๆชาวตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยหนึ่งเลยตุรกีจะไม่ประมาทไทยนะฮะจะปิดแนวรุกของไทยไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มบีมอัชราพรคงยศอะไรเงี้ยตุรกีได้ซ้อมแผนมาเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็มีความกดดันแล้วก็มีความที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะมีโอกาสที่จะแพ้ไทยนะเพราะว่าไทยเนี่ยก็ไม่ใช่แบบขี้เหร่นะฮะไทยก็มีความสามารถที่จะชนะตุรกีเหมือนกันเขาก็มีความแอบหวั่นนิดนึงว่าไทยจะสร้างเซอร์ไพรส์ในนัดนี้หรือเปล่านะฮะก็นั่นแหละฮะเขาบอกว่ายังไงเนี่ยต้องรอดูในเกมนะว่าจะเป็นยังไงในลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้ตุรกีชนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไทยชนะเขาก็จะยอมรับนะครับเพราะว่าเขาเห็นฟอร์มของไทยเนี่ยในรอบนี้เนี่ยดีมากๆเลยในส่วนของเพื่อนตุรกีเนี่ยเขาก็จะพูดประมาณนี้นะครับก็ยังไงเนี่ยรอติดตามในเกมดีกว่าว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับ 4 ทุ่มครึ่งจ้า